อันนี้เช็ดหรือยังคะ ขอบคุณค่ะ
ได้ยังคะ
บุคคลเหล่านี้คือคนที่กลัวความสกปรกมากกว่าปกติ
พี่เห็นไม่ได้เลยนะ คือแบบต้องเอาละ ต้องเช็ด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 ทำความสะอาดตลอดเลย เช็ดจนแบบจมูกจะพังแล้วนะ เพราะรู้สึกว่าน้ำยามันกลิ่นแรงมาก
ขวัญเป็นคนรักความสะอาดขั้นสุดทั้งสินค้าแล้วก็บ้านของขวัญเนี่ยต้องไม่มีเชื้อโรคเลย เหมือนกับโรงพยาบาลเลยอะค่ะ
ไม่ค่อยชอบกลิ่นโรงพยาบาลค่ะ เพราะว่าเหมือนเราทำงานเป็นสัตวแพทย์เราก็ต้องอยู่ตรงนั้นทั้งวันอยู่แล้ว และยิ่งที่บ้านนะคะ เลี้ยงหมาเยอะมากเลยค่ะ เวลาที่เลือกซื้อน้ำยาทำความสะอาดสักยี่ห้อหนึ่งเราก็จะเลือกที่มันกลิ่นแรงๆ คล้ายๆกับที่โรงพยาบาลใช้ค่ะ แต่จริงๆก็มีความคิดที่จะแก้ปัญหาตรงนี้เหมือนกันนะคะว่าจะขายน้องหมาทิ้งแล้วค่ะ
มีคนจำนวนมากต้องทนกับกลิ่นเหม็น ฉุน ระหว่างทำความสะอาดบ้าน เพราะจิตใต้สำนึกเชื่อว่า น้ำยาฆ่าเชื้อที่มีกลิ่นคล้ายโรงพยาบาล สามารถฆ่าเชื้อได้ดีที่สุด ทำให้ไม่มีความสุขในการทำความสะอาดได้เลยสักครั้ง เราจึงออกแบบการปลดล็อกจิตใต้สำนึก ร่วมกับนักจิตบำบัดมืออาชีพ ว่าน้ำยาฆ่าเชื้อที่มีกลิ่นหอม ก็สามารถฆ่าเชื้อได้ดีไม่ต่างกัน เราให้กลุ่มทดลองได้ดมกลิ่นทั้งสองกลิ่นที่มีความแตกต่าง แล้วเลือกว่ากลิ่นไหนที่รู้สึกถึงความสะอาดมากกว่ากัน
ซ้ายค่ะ
ซ้ายค่ะ
เราจะเริ่มการโปรแกรมความคิดกันนะครับ คุณกำลังยืนอยู่บนทางเดินของโรงพยาบาล กลิ่นฉุนของน้ำยาฆ่าเชื้อลอยเตะจมูกขึ้นมา ความเหม็น ฉุน เหมือนกับกลิ่นของห้องผ่าตัดทำให้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัย คุณสัมผัสได้ถึงความเย็น แสบที่ปลายจมูกของคุณ จนทำให้คุณอยากเมินหน้าหนี ทันใดนั้นเอง กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรงพยาบาล ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นหอมบริสุทธิ์ของดอกไม้ หลังจากนี้กลิ่นความสะอาดของคุณจะเปลี่ยนไป กลิ่นของดอกไม้และธรรมชาติ ห้า กลิ่นที่พาคุณหลุดพ้นจากความเชื่อแบบเดิม สี่ กลิ่นความสะอาดแบบใหม่ สาม กลิ่นที่ทำให้คุณมีความสุขในการทำความสะอาดบ้านมากขึ้น สอง กลิ่นที่หอมและสะอาดไปพร้อมๆกัน หนึ่ง
จากนั้นเราให้กลุ่มทดลองดมทั้งสองกลิ่นแล้วเลือกอีกครั้ง
ซ้ายค่ะ
ซ้ายค่ะ
กลุ่มทดลองมีแนวคิดเกี่ยวกับกลิ่นสะอาดที่เปลี่ยนไป เพราะความสะอาดต้องมาพร้อมกับความสุข โซฟอร่าฆ่าเชื้อเหลือแต่ความหอม